สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลครับ แล้วก็ไม่ได้มารีวิวรถเกี่ยวนะท่านผู้ชมวันนี้มาหาตีหนูดีกว่า วันนี้ไปไหนไกลไม่ได้ครับ เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมก่อนที่ผมจะมาฝนเริ่มลงเม็ดนะครับ นี่ก็หยุดฝนตกไปนิดนึงครับ เราก็จอดรอให้แห้งแป๊บหนึ่งก่อน แล้วก็กินข้าวก่อน ถึงจะเกี่ยวกันต่อนะครับ ก็เกี่ยวอยู่ใกล้ๆบ้านเลย ผมก็ไม่ได้ไปไหนไกล ไม่ได้ไปถ่ายไกลครับผมนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะน่าจะทั่วถึงกันหมดนะเขตแถวบ้านผมเนี่ยก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรครับ รถเกี่ยวก็ เจ้าเดิมครับเจ้าเดิมๆทีมงานเจ้าผาสั่งลุยเป็นสมคิดหมดเลยทั้ง3คัน วันนี้ก็ไม่ต้องรีวิวเนาะ <laughs> เดี๋ยวหาตีหนูดีกว่าน่าจะมีหนูอยู่เพราะว่าคนขับว่ามีหนูอยู่นะครับ พอจะได้กับข้าวสัก 2-3 ตัวหรือเปล่า สนามเถื่อนยังไม่ได้ไปฮะโอ้โหกำลังมันนะสนามเถื่อนไม่ไหวครับท่านผู้ชมเหนื่อยกว่าจะได้แต่ละคลิปโอ้โหนามันโตนะนาค่อนข้างโตการถ่ายคลิปก็จะลำบากนะครับ กว่าจะได้แต่ละคลิป ถ่ายข้างล่างก็ลำบากครับ นาอันก็ประมาณ 30-40 ไร่นะครับไปครับ แห้งแล้วครับ จอดรออยู่เป็นชั่วโมงนะครับตกนิดเดียวนะตกพอยิ้มๆนะครับ เหมือนน้ำค้างลงอ่ะเอาไว้นานเนี่ยบ่ายๆมีสิทธิ์ตกอีกนะเพราะว่ามืดหมดเลยรอบทิศรอบทางมาครับวันนี้ไม่รู้ว่าเป็นหน้าฝนหรือหน้าอะไรเนี่ยหรือมันจะหนาวก็ไม่มีอะไรจะรีวิวนะรีวิวไปหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็มาแบบสบายๆนะมาหาตีหนูนะครับส่วนสนามเถื่อนก็เอาไว้ก่อนนะครับสนามเถื่อนผมก็ว่าไม่รู้ว่าเกี่ยวได้เปล่าเพราะฝนมันตกหมดเลยนะตกทั่วเลยตกตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเริ่มลงเม็ดอีกแล้วขาวมาเนี่ยเกี่ยวได้ป่ะ <laughs> พอรถจะลงไปกลางนามาแล้วฝนนู่นขาวเลยนะท่านผู้ชมรถข้าวก็เป็นวัยรุ่นบ้านเชียนเขาก็ซื้อข้าวด้วยฮะซื้อข้าวแล้วก็มีรถเกี่ยวด้วย
ดูด้วยมันจะไปทางไหน
<laughs> น่าจะทั้งวันมั้งดูแล้ววันนี้ สงสัยต้องปลูกเปนอนมั้ง ยังเดินไม่ถึงที่เกี่ยวแล้วกลับเดินกลับมาอีกแล้ว ยังก็หน้าฝนเลยครับท่านผู้ชม ไม่รู้วันนี้จะได้เกี่ยวหรือเปล่า
จะสำเร็จไหมเนี่ย
อากาศเปิดแล้วครับท่านผู้ชม รอบที่3น่าจะเปิดจริงๆนะแดดออกแล้วครับ นาประมาณ40ไร่ 2-3 คันแป๊บเดียวนะครับ ชั่วโมงกว่าๆน่าจะเรียบร้อย เจ้าของนาก็ไม่รอครับสั่งลุยเลย หน้าไม่รู้เป็นไรยกไม่ค่อยขึ้นนะ น้ำมันไฮดรอลิกก็มีกองตันหรือเปล่า หน้ายกไม่ขึ้น ไม่น่า ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูรถเกี่ยวด้วยแล้วก็ตีหนูด้วยหาตีหนูด้วยครับ คลิปนี้สบายๆครับท่านผู้ชม มาลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ขอสักสองตัวก็พอครับ สองตัวก็น่าจะพอแกงนะครับ โอ้โหเกี่ยวข้าวได้ลึกมากครับท่านผู้ชม ยันโคนเลยครับ แปลงนี้ก็ขายฟางได้สบาย ขายฟางได้อีกครับฟางหนาด้วย เต็มอุ้มเลยครับ ประมาณ3 รอบครับท่านผู้ชม ข้าวดีเลยครับ3 รอบเองอะมูลแล้วอะ โอ้ข้าวใช้ได้เลยครับ ข้าวใส่ปุ๋ยแค่หนเดียวนะครับ ครั้งที่สองไม่กล้าใส่นะกลัวน้ำนะครับ ส่วนอีก2 คันนะครับท่านผู้ชมวิ่งกระฉูดเลย ก็ไวกำลังเลยครับวัยรุ่นครับ คันนี้ก็สไตล์เดิมครับเรื่อยๆ เข้าทรนงครับ2 คันนั้นก็เป็นวัยรุ่นนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับ คันนี้ไม่รู้ว่าเป็นไรครับ ในแห้งนะท่านผู้ชม ขายฟางได้สบายเลย เป็นไรไม่รู้ เป็นไร ลูกพี่ ลูกพี่ครับเป็นไรครับ ฮะ <laughs> ชอบรถเกี่ยวครับโรงเรียนไม่ไปแล้ววันนี้ รู้ว่ามีรถเกี่ยวมาเกี่ยวใกล้ๆบ้านนะมาหารถเกี่ยวเลย โรงเรียนไม่ไปนะ เป็นไรมิก เป็นไร หนวดหลุด วิ่งลำบาก ก็ชักร่องน้ำฮะ ชักร่องน้ำขวาง ตามยาวนะ โอ้มาคนละไม่กี่รอบเองครับท่านผู้ชมคนละ 2-3 รอบอะเต็มอุ้มแล้วอะ ฝุ่นเยอะครับ เดี๋ยวรอไส้งานครับเดี๋ยวหาร่มๆนั่งแล้วก็รอไส้งานนะเผื่อหนูจะออกนะครับ อันนี้ไม่น่าจะมีตัวนะครับ เดี๋ยวรอดูอันนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้น่าจะมีตัวอยู่ เพราะว่าอันนี้ข้าวจะหนาแล้วก็ ข้าวล้มครับ ดินก็จะชื้นกว่าอันนี้หน่อย น่าจะมีตัวอยู่นะเพราะข้าวมันหนา ไอ้ที่ข้าวมันล้มเนี่ยเจ้าของนาเขาให้กระจายฟางเลยนะครับ เขาต้องการจะเผา ข้าวดีดนะครับ ข้าวดีดเยอะฮะ ไอ้ที่ตั้งๆก็จะขายฟางครับไอ้ที่ล้มๆก็คือกระจายฟางแล้วจะเผาเพื่อฆ่าข้าวดีดนะครับ โอ้ข้าวใช้ได้ครับเฉพาะอันนี้อันเดียวประมาณได้ประมาณสามอุ้งกว่าครับ อันนี้อันเดียว ข้าวใช้ได้เลย10 ล้อ พ่วงนะครับไม่รู้ว่าจะใส่หมดหรือเปล่า เพราะว่ามองจากสายตานี่เห็นแหลมๆครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ ไม่รู้ว่าจะใส่หมดหรือเปล่า มีตัวหรือไม่มีตัวเดี๋ยวได้รู้กันครับ ไม้เพชฌฆาต จะได้ทำงานหรือเปล่า สงสัยจะไม่มีตัวครับท่านผู้ชม เงียบกริบเลยครับ ไม่มีแต่แม้นถุงหนูท้องขาวนะครับ หนูตัวเล็กๆยังไม่เห็นเลยครับ ไม่มีวี่แววเลยว่าจะมีหนู วันนี้สงสัยจะฟาวนะครับ เหมือนจะเลี้ยวไม่ค่อยไปนะครับ สงสัยจะไม่มีตัวครับท่านผู้ชม ไม่มีวี่แววเลยครับ สงสัยจะไม่ได้แกงครับวันนี้ ข้างขวาน่าจะมีปัญหาข้างขวาไม่มีแรงครับเลี้ยวไม่ค่อยไปนะครับ ต้องสลับล้อซ้ายช่วยนะครับถึงจะเลี้ยวได้ครับ ถ้าเลี้ยวข้างซ้ายไปนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเลี้ยวได้เลย แต่ข้างขวาเลี้ยวไม่ไปนะครับ ถ้าเลี้ยวล็อกล้อเลี้ยวไม่ไปเลย แล้วคันนี้ข้างขวามีปัญหาด้วยครับ ช่องเกียร์ค่อนข้างจะแตกบ่อยนะครับ ไม่น่าจะได้ศูนย์นะ โอเคครับท่านผู้ชม คงจะไม่ได้ตัวนะครับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ใกล้เวลาแล้วด้วยครับ5 โมงแล้วด้วย ไม่มีวี่แววเลยครับไม่เห็นตัวเลยครับแม้แต่ตัวเล็กๆยังไม่เห็นเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ